แจ้งข่าวดีกลุ่มนี้เตรียมรับเงินเพิ่มเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท กลุ่มไหนจะได้รับเงินบ้างติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มที่จะได้รับการปรับเงินเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทโดยจะเริ่มได้รับเงินกันในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ และล่าสุดนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาการประชุมคณะกรรมการประกันสังคมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด ที่ประชุมก็มีมติเป็นเอกฉันท์ทั้งสามฝ่าย นั่นก็คือทั้งฝ่ายนายจ้างฝ่ายผู้ประกันตนแล้วก็หน่วยงานรัฐนะคะให้ปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรที่มีอายุ ศูนย์ถึงหก ปีของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า ซึ่งจากเดิมได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือนก็จะปรับเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางบอร์ดประกันสังคมก็คือเคาะเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร ศูนย์ถึงหก ปีจาก แปดร้อย ต่อเดือนเป็น หนึ่งพัน บาท โดยจะเริ่มประกาศใช้ภายในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ รองศาสตราจารย์สัทธรัม ธรรมบุตรดี กรรมการผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน คณะกรรมการประกันสังคม ได้มีการออกมาเปิดเผยว่ามติดังกล่าว เตรียมประกาศใช้ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจากนี้จะเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบก่อนที่จะประกาศขอกฤษฎีกา เพื่อแก้ไขในประกาศกระทรวงแรงงาน โดยจะมีเด็กที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินดังกล่าวประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคนนะคะ ซึ่งก็เป็นบุตรแรงงานไทยประมาณร้อยละเก้าสิบแปด และบุตรแรงงานข้ามชาติประมาณร้อยละสองนั่นเองค่ะ สำหรับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคมก็มีการปรับเพิ่มไปเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จาก หกร้อย บาท โดยเพิ่มให้เป็น แปดร้อย บาท ซึ่งจะมีการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์ครั้งนี้ได้ผ่านการพิจารณาจากหลายภาคส่วนพร้อมกับการศึกษาวิจัย ซึ่งจะไม่กระทบกับเงินกองทุนประกันสังคมนะคะ สำหรับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรครั้งนี้ กรรมการผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน คณะกรรมการประกันสังคมก็ได้มีการเปิดเผยว่าอาจจะยังไม่สามารถกระตุ้นความต้องการให้มีบุตรของประชาชนได้อย่างชัดเจน เนื่องจากการศึกษาก็พบว่าประเทศที่มีสวัสดิการดีก็ยังมีจำนวนการเกิดของเด็กลดลง แต่ก็คาดหวังว่าจะช่วยส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรของแรงงานที่มีคุณภาพเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับปฏิทินเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ก็เหลืออีกเพียงแค่สองเดือนนั่นก็คือพฤศจิกายนกับธันวาคม และสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะได้รับเงินในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนในเดือนธันวาคมก็จะได้รับในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำหรับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของกลุ่มพี่น้องประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ